ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะพาไปฟังบทความที่น่าสนใจของคุณผักกาดหอมจากช่องไทยโพสต์ ได้เขียนบทความที่มีชื่อว่า บริจาคกับครอบครอง ซึ่งบทความนี้ให้ภาพรวมของกระแสการเมืองในภาคอีสาน โดยอ้างอิงจากผลสำรวจของนิดาโพลที่สอบถามความเห็นเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี และพรรคการเมืองที่ประชาชนสนับสนุน ซึ่งผลสำรวจแสดงให้เห็นว่า นายอนุทินชาญวีรกูล มีคะแนนนำในการเป็นนายก แต่พรรคที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือพรรคประชาชน นอกจากนี้ยังมีการอภิปรายถึงประเด็นทางกฎหมายเกี่ยวกับการบริจาคเสื้อเกราะ ซึ่งถูกจัดเป็นยุทธภัณฑ์ภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมยุทธภัณฑ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยนำเสนอทั้งความเห็นของนักการเมืองฝ่ายค้านที่เห็นว่าการกระทำนี้ผิดกฎหมาย และความเห็นของทนายเกิดผล แก้วเกิด ที่ชี้ว่าการบริจาคโดยไม่มีเจตนาครอบครองเพื่อตนเองนั้น ไม่ถือเป็นความผิดตามกฎหมาย